ช่วง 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 เบาหวิวกับซีรีส์วาย
สวัสดีครับก็วันนี้มาพบกับปิวกันอีกเช่นเคยนะครับก็วันนี้ปิวจะมาป้ายยาซีรีส์เรื่องเดิมนะครับซึ่งปิวเคยป้ายยาไปแล้วเนาะก็ปิวอยากให้ใครเนี่ยคนที่ไม่เคยเปิดใจซีรีส์วายเรื่องนี้นะครับก็ปิวขอให้ไปเปิดใจดีกว่านะครับซึ่งซีรีส์วายเรื่องนี้มีทั้งแง่คิดแล้วก็คติประจำใจนะครับซึ่งซีรีส์เรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่าเขมจิราต้องรอดนะครับซึ่งซีรีส์เรื่องนี้ปิวเคยเกริ่นไปเมื่อทุกคลิปที่ผ่านมาแล้วเนาะก็ปิวอยากป้ายยาใครที่อยากจะดูซีรีส์วายนะครับซึ่งซีรีส์เขมจิราต้องรอดคือเป็นอีกซีรีส์หนึ่งที่เป็นซีรีส์ดีมาก
มึงปล่อยเพื่อนกูนะเว้ย ไม่งั้นมึงเจอกูแน่
กูเอามันไปอยู่ด้วยแล้วนะ
คุณเขม
คือตอนนี้เป็น EP ที่ 10 แล้วก็วันเสาร์หน้าก็จะเป็น EP ที่ 11 คือแบบมันดีขึ้นเรื่อยๆอ่ะแบบโอ้โหปิวไม่อยากให้จบเลยอ่ะเพราะปิวเห็นตาราง EP ของเขมจิราต้องรอดมาแล้วว่าเขามีอยู่แค่ 12 EP ปิวถามน้องที่เคยอ่านนิยายมาเหมือนเขาจะมี คู่ของเจตนากับชาญวิทย์อีกแต่ปิวไม่รู้ว่าเขาจะผลิตอีกหรือเปล่าแต่ปิวอยากให้ผลิตอีกแล้วไม่อยากให้จบเลยเพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้ปิวติดหนึบแล้วหนึบจริงๆคือแบบดูเมื่อวานนะถ้าจำไม่ผิดดูเมื่อวานคืออยากจะร้องไห้เลยอะแบบสงสารทั้งเขมจิราสงสารทั้งเจตนาแล้วก็ชาญวิทย์อะแบบโอ้โหปิวอยากให้คนที่อยากจะดูซีรีส์วายเรื่องนี้เข้าไปดูจริงๆอะเป็นซีรีส์ที่แบบ ถึงน้ำถึงเนื้อไม่มีน้ำเลยมีแต่เนื้อเน้นๆคือเป็นซีรีส์สนุกแล้วก็เป็นซีรีส์ที่อยากติดตามชมต่อไปเรื่อยๆจนปิวข้างจนตั้งรูปโปรตั้งรูปโทรศัพท์เลยอ่ะมัน ปิวอยากให้คนที่ไม่เคยดูซีรีส์วายอ่ะอยากให้ดูซีรีส์วายเรื่องนี้จริงๆปิวอยากให้มีแบบสัก40-50 EP เลยอ่ะแบบต่อยาวไปเรื่อยๆอ่ะเพราะว่าเป็นซีรีส์ที่ น่าสนุกแล้วก็ประทับใจมากๆนะครับก็ปิวขอป้ายยาอีกซีรีส์นึงนะครับก็เป็นซีรีส์เขมจิราต้องรอดนะครับก็ตอนนี้ปาไป EP ที่ 10 แล้วนะครับก็ EP 11 วันเสาร์นี้ก็เจอกันนะครับปิวขอตัวลาไปก่อนนะครับก็สำหรับใครนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กดติดตามหรือกด Subscribe ให้กับปิวนะครับอย่าลืมกดติดตามปุ่มแสดงข้างล่างนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปิวนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ต้องคอยติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย